โอ้สวัสดีครับนี่สิวหนุ่มครับสิวหนุ่ม อายุ56แล้วครับสิวขึ้น บีบเลยดีไหม เล็บจิก
ยางโยคะ
เล็บจิก
นี่ยางไทย
จิกแล้วครับ เลือดออกแล้ว
ซื้ออะไรมา
บีบหัวออก ออกแล้วครับ จากนั้นเอามือกดแผลไว้ครับ กดไว้สักพักก็จะหยุดไหล น่าจะ บวมนิดหน่อย โอ้ไม่มีสิวแล้ว โอเค สุดยอด